รถที่ใช้ไปอีก 20 ปีก็ยังดูเท่ มีใครหาอยู่ไหม ได้ตัวท็อปฟังก์ชันครบ ความปลอดภัยจัดเต็ม รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงไปชมในคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้พาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ซอยเสรีไทย 68 ค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้มีรถสายวัยรุ่นเนี่ยค่ะบอกเลยว่าใครเห็นสเปคนี้ต้องถูกใจแน่นอนค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Honda Civic FC 1.8 EL เป็นตัวท็อปปี 2019 มากับเลขไมล์แค่แสนต้นเท่านั้นเองค่ะ ราคาตั้งขายคันนี้ 579,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 9,800 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆขาบอกเลยว่าที่สำคัญดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะคะ 2.39 เท่านั้นผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะนะคันนี้ได้สีดำเดิมแท้โรงงานแบบรอบคันเลยค่ะพี่ๆขาสีดำสวยงามมากเงางามแบบว่าไม่มีที่ติเลยนะสำหรับคันนี้นะคะด้านหน้านะไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยนะคะโลโก้ตัวรถเป็นสีโครเมียมสวยงาม ไฟตัดหมอกนะคะมีมาให้สวยครบรอบคันเลยทีเดียว ด้านข้างนะคะ มีโคมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ตรงรุ่นตรงปีเลยค่ะพี่ๆขาสวยครบรอบคันเลยล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ มาพร้อมยางปี 2024 ยางยังใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครหาสเปคนี้บอกเลยว่าคุ้มยางไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะพี่ๆขาใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ หูกระจกมองข้างค่ะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญได้ Honda Lane Watch มาด้วยนะคะต้องบอกก่อนว่าได้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นตัว EL นะคะถึงจะได้ Honda Lane Watch มาด้วยนะคะส่วนด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะคะมาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless ด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะพี่ๆขานะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆเลยนะคะเบาะหนังตึงเปี้ยเลยและที่สำคัญฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างก่อนเลยนะคะโครงสร้างตัวรถค่ะพี่ๆขาน็อตไม่มีแกะขยับงัดแงะขันไขใดๆเลยค่ะ สีแต้มเดิมโรงงาน Honda ยังอยู่ครบทุกตัวเลย รับประกันได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีเปลี่ยนฝาประตูมาแน่นอนนะคะเดี๋ยวไล่เรียงมาเลยนะคะ ตรงแผงประตูค่ะพี่ๆขาตกแต่งด้วยสีครีมตัดดำนะคะ สวยงามมากๆเลยคันนี้นะคะ ด้านข้างนะซีลยางนะเม็ดอาร์ตเดิมแท้โรงงานทุกจุดค่ะ มั่นใจได้เลย คันนี้รับประกันโครงสร้างให้เลยค่ะพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เสาบีต่อได้เลยนะคะ ส่วนโครงสร้างหลักเสาบีค่ะน็อตทุกตัวไม่มีรอยงัดแงะขันไขไม่มีคราบสนิมใดๆเลยค่ะน็อตอยู่สวยครบทุกจุดมาพร้อมแผ่นเพจนะคะ Honda Thailand นะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆขาสวยงามครบคันและที่สำคัญสำหรับใครที่ซื้อรถมือสองคันแรกและดูรถไม่เป็นนะคะ เรามีบริการตรวจรถให้ 274 รายการโดยบริษัทเยอรมัน ตรวจแบบ Glue Inspection เลยนะคะพี่ๆขานะสามารถตรวจสอบไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ เห็นทรง slope เท่สปอร์ตแบบนี้นะคะแต่ด้านหลังบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างเลยนะคะโครงสร้างหลักของตัวรถนะคะสวยเดิมนะคะพี่ๆขาน็อตทุกตัวอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะแผงประตูสวยงามนะสีครีมตัดดำนะคะน็อตเดิมนะคะไม่มีแกะขยับนะซีลยางร่องน้ำขอบประตูต่างๆเนี่ยใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยซีลไม่มีขาดไม่มีแตกรับรองเลยว่าพี่ๆใช้คันนี้ไปอีก10 ปี 20 ปียังสวยสปอร์ตมากๆเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันด้านหลังบ้างนะคะด้านหลังดีไซน์ไฟสวยงามโคมไฟไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายเลยค่ะพี่ๆคะและที่สำคัญได้โคมไฟรูปตัว C นะคะบ่งบอกถึงความเป็นโฉม FC เลยสำหรับคันนี้นะสวยงามครบคันค่ะนะคะใครชอบถูกใจรถสายสปอร์ตแบบนี้มาจัดได้เลยและที่สำคัญด้านหลังได้กล้องถอยมาด้วยออปชั่นความปลอดภัยเนี่ยจัดมาให้พี่ๆแบบเต็มระบบแล้วเรียบร้อยนะคะและได้ทะเบียนนี้ด้วยนะคะทะเบียนสวยงามมากใครชอบทะเบียนนี้มาจัดได้เลยค่ะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในห้องสัมภาระกันนิดนึงนะคะค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่ๆขากระเป๋าสัมภาระนะใส่ไปได้เลยค่ะ3ใบเดินทางใกล้ๆออกต่างจังหวัดเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะเอาอยู่แน่นอนค่ะนะคะสวยงามครบครันด้านในนะโครงสร้างหลักของตัวรถนะเดิมแท้แน่นอนค่ะรับประกันให้เลยรถค่อนข้างสวยสะอาดสะอ้านเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะเกี่ยวกับยางอะไหล่ด้านในนะคะล้ออะไหล่อยู่ครบค่ะแล้วก็ อุปกรณ์นะคะแม่แรงประแจต่างๆอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะสวยงามครบครันเลยนะคันนี้ใครชอบถูกใจนะคะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆมีมาให้ได้ใช้ค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะด้านในนะห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างสะอาดสะอ้านเลยเจ้าของเดิมน่าจะยังไม่ได้เคยใช้งานอะไรนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆขาคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูไฟนิดนึงนะคะไฟเดิมไฟแท้โรงงานเลยนะคะไม่มีเปลี่ยนไฟท้ายมาแน่นอนรับรองเลยว่าคันนี้ไม่มีงัดแงะขันไขเกี่ยวกับฝาประตูท้ายมาแน่นะคะสวยงามครบคันขนาดนี้และราคาดีงามมาก 579,000 บาทพี่ได้ขับตัวท็อปด้วยใครชอบถูกใจสีนี้บอกเลยนะมีแค่คันเดียวนะคะอย่าช้าเลยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะเหลี่ยมคมสันทางด้านขวานะคะพี่ขาเดิมแท้ทุกจุดนะคะรับประกันโครงสร้างให้เลยลงเป็นลายลักษณ์อักษรหลังสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางด้านขวาของห้องผู้โดยสารกันบ้าง ห้องผู้โดยสารทางด้านขวาค่ะ เบาะทุกตัวนะคะ สวยครบเป๊ะมากๆเลยพี่ๆจ๋าเนี่ยหัวหมอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะต่างๆนะคะหนังสวยงามมากนะคะ และที่สำคัญนะค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ทรงอาจจะดูแคบนะคะ แต่พี่ๆดูด้านในได้เลย ค่อนข้างกว้างหลังคาต่างๆนะคะ สวยงามไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆ ใครชอบสเปคนี้หาสเปคนี้เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลย ย้ำอีกหนึ่งรอบสีดำมีแค่คันเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางด้านคนขับบ้าง กุญแจเป็น Smart Entry ด้วยนะคะพี่ขานี่ ดูด้านในเลย โอ้โห นะคะรับรองเลยว่าพี่ๆที่มาเห็นรถจริงนะคะสำหรับคันนี้รับรองว่าได้รถกลับไปใช้งานแน่นอนค่ะพี่ๆขาเพราะว่าสภาพตัวรถเนี่ยสวยเนียนกริบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะมาเดี๋ยวแอนขออนุญาตนั่งให้พี่ๆดูนิดนึงนะคะ นี่นะคะบอกเลยพี่ๆขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับคันนี้และได้เบาะหนังนะคะ ฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ด้วย ขออนุญาตปรับให้พี่ๆดูนะคะว่าไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ทุกจุดเลย รถปี 2019 ก็จริงค่ะ เลขไมล์แค่ 110,000 กิโลเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ เบาะหนังตึงเปี้ยปรับไฟฟ้าได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราดูโครงสร้างก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่ดูที่โครงสร้างหลักเสา A นะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยงัดแงะนะคะเหลี่ยมคมสันของตัวน็อตอยู่ครบเป๊ะทุกจุดเลยค่ะนะคะคันนี้มั่นใจได้เลยค่ะพี่ๆขานะคะว่าเป็นรถที่ไม่มีการชนแน่นอนนะคะ พี่ๆสบายใจได้เลย แถมเรามีรับประกันเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะ ลงไปลายลักษณ์อักษรหลังสัญญาซื้อขายพี่ๆด้วย เจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ บริษัทเราเปิดมาแล้ว 25 ปีนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวมาดูด้านในกันเลย ขออนุญาตขยับเบาะนิดนึงนะคะ ด้านในนะคะคอนโซลต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยครบเลยนะคะพี่ๆขานะคะพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบทรงสปอร์ตด้วย วัสดุของ Honda นะคะ บอกเลยว่าสวยงามไม่มีลอกล่อนมาขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดู ปุ่ม Engine Start อยู่ด้านนี้นะคะ ยังไม่เห็นกุญแจเลย กุญแจได้เป็นแบบรีโมทด้วย โอ้โหสวยงามเลยค่ะ มาให้พี่ๆดูเลขไมล์นิดนึงนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 112,691 กิโลเท่านั้น หน้าจอไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆเลยค่ะพี่ๆขานะคะบอกเลยใครหา Civic FC นะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นตำนานเลยก็ว่าได้พี่ๆขานะคะสวยงามครบคัน สภาพเป๊ะมากๆ คอนโซลต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ หน้าจอได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยค่ะพี่ๆขาบลูทูธ USB นะ AM FM นะใช้งานได้เลยนะคะ Air Auto ด้วยสำหรับคันนี้นะ Air ก็ได้เป็น Air Auto ด้วยนะคะ อาจจะต้องเชื่อมต่อนิดนึงนะพี่ๆค่ะ ขออนุญาต นะทัชสกรีนให้พี่ๆดูนะคะ เห็นไหมเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยค่ะพี่ๆ HDMI นะใช้งานได้เลยนะคะบลูทูธเชื่อมได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่สวยงาม เท่สปอร์ต ลงตัวสุดๆเลย และฟังก์ชันทุกอย่างยังใช้ได้ทุกอย่างครบครันเลยนะคอนโซลนั้นกลางค่ะ เป็นคอนโซลของเกียร์นะเกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ตรงแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขานะคะเบรกโฮมีมาให้นะคะเบรกมือไฟฟ้านะและที่สำคัญ Econ Mode มีมาให้ได้ใช้นะตรงกลางมีวางแก้วให้เล็กน้อยสวยงามน่ารักลงตัวนะคะสำหรับ Econ Mode นะคะจะมีมาในรุ่น Honda ค่ะพี่ๆขาเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะสำหรับใครที่เดินทางไกลนะสามารถกดโหมดนี้เพื่อประหยัดอัตราเชื้อเพลิงได้เลยค่ะพี่ๆสวยงามเป๊ะมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ อยากเปิดให้พี่ๆดูจังเลยนะคะ แต่เปิดไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นที่วางแก้วได้วางน้ำได้นะคะ ขวดน้ำต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ หน้าห้องเครื่องนิดนึงค่ะพี่ๆขาว่าเจ้าคันนี้ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะเครื่องยนต์นะคะจะเป็นสภาพแบบไหนกันบ้างนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะพี่ๆสำหรับใครที่ตัวสูงหน่อยนะคะคันนี้นะหนูบอกเลยว่าโอ้โหเอาอยู่นะคะแน่นอนเพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างกว้างเลย นะคะพี่ๆจ๋า มาเจอแล้วนะคะ โอ้โห คันนี้แสดงว่าฮอตมากๆเลยนะคะ ใครๆเห็นก็รุมถ่ายนะสำหรับคันนี้นะ และมีแค่คันเดียวด้วยสีดำนะคะ มาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยค่ะ ห้องเครื่องต่างๆ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มใดๆนะคะ หม้อน้ำต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์นะ เครื่องยนต์นะบอกเลยว่าพร้อมใช้สุดๆเลยค่ะพี่ๆขาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะโครงสร้างต่างๆ พี่ๆขาดูได้เลยค่ะน็อตทุกตัวไม่มีแกะขยับเม็ดอาร์ตรูกลมคมชัดเจนคานด้านข้างต่างๆนะคะ สวยครบเป๊ะทุกจุดเลยค่ะนะคะด้านข้างเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ ไม่มีคดเลยนะสำหรับโครงสร้างตัวรถนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะนะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ พี่ๆขาพี่ๆสังเกตได้เลย ตัวน็อตไม่มีแม้แต่คราบสนิมใด ๆ เลยค่ะ สวยงามมากๆ พร้อมใช้สุดๆ ในราคา 579,000 บาทเท่านั้นน็อตทุกตัวอยู่ครบเป๊ะเนี่ยฝากระโปรงด้านบนนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมนะคะ รูกลมคมชัดเจน สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกจุด พี่ๆมั่นใจได้เลยค่ะ ว่ารถคันนี้นะคะไม่มีชนมาแน่นอนและที่สำคัญ เราลงไปลายลักษณ์อักษรหลังสัญญาซื้อขายให้พี่ๆด้วย ใช้รถมือสองได้อย่างสบายใจเลยค่ะนะคะ และถ้าสำหรับใครที่อยากจะให้ช่างมาตรวจรถนะคะ สามารถพาช่างผู้เชี่ยวชาญด้านนอกเข้ามาตรวจอีกรอบหนึ่งก็ได้ เรายินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะสำหรับรถสีดำสวยๆ จอดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็น Honda Civic FC 1.8 EL เป็นตัวท็อปปี 2019 ราคาตั้งขายคันนี้ 379,000 บาท หายไปจากป้ายแดงแล้ว 400,000 กว่าบาทค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้บอกเลยคุ้มและได้รถสวยสภาพเกรด A พรีเมียมด้วยนะคะที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นรีบนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวจะหมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วใครชอบถูกใจคันนี้ผ่อนแค่ 9,800 บาทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้แอนแล้วก็ทีมงานของเพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ